ครับสำหรับรถประหยัดพลังงานนะครับอย่าง Prius นะครับหลายท่านนี่กำลังมองหาด้านความบันเทิงที่ติดเพิ่มเข้าไป แต่มีหลายคนครับรับรองว่าค่อนข้างจะเป็นกังวล นะครับเนื่องจากรถ Prius เป็นรถ ที่ใช้ระบบไฮบริดนะครับใช้ไฟฟ้าผสมกับน้ำมัน การจะปรับหรือการจะเปลี่ยนหรือจะเพิ่มอะไรเข้าไปแล้วนะครับหลายท่านค่อนข้างมีความกังวลนะครับแต่วันนี้ zulex ครับ ได้มีการพัฒนาเครื่องเสียงสำหรับ Prius โดยตรงนะครับโดยการใช้ปลั๊กที่เป็น โอ อี เอ็ม ปลั๊กนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนเครื่องเสียงเดิมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับซึ่งทาง zulex เขาก็มีรถตัวอย่างให้ได้ชมนะครับแต่วันนี้นะครับก่อนเราจะไปดูรถตัวอย่างกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าเครื่องเสียง พี อาร์ Prius เจ็ด นะครับ จี พี เอส ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับโดยตัวดีไซน์นะครับหลายท่านคงจะมองว่าการหากรอบเครื่องเสียงของเรา Prius เนี่ยค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากตัว shape ของมันเนี่ยมันจะเอียงไปด้านหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับรถ Prius เมืองไทยโดยตรง ซึ่งสามารถติดตั้งได้เลยนะครับโดยตัว shape ใส่ได้ลงตัวนะครับตัวลายของมันนะครับ ทาง zulex เขาใส่รายละเอียดตรงแม้กระทั่งลายนะครับก็สอดคล้องกับลายบนแผงหน้าปัดนะครับของตัวรถเดิมนะครับเวลาติดตั้งแล้วจะกลมกลืนกับของเดิมมากๆเลยนะครับ นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเจ้าตัวอันหนึงที่เป็นปัญหาสำหรับรถ Prius นะครับด้วยตัว slope ของตัวคอนโซลมันค่อนข้างเอียงนะครับแล้วกระจกค่อนข้างลึกทำให้เวลาแสงนะครับในช่วงบ่ายโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับถึงบ่ายโมงจะทำให้แสงตกกระทบหน้าจอค่อนข้างเยอะนะครับแล้วจอมันก็จะสะท้อนเป็นฝ้านะครับแต่ตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะครับออกแบบด้วยหน้าจอกันสะท้อนนะครับซึ่งสามารถติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ โดยช่วงเวลาดังกล่าวก็ยังสามารถรับชมภาพจากหน้าจอได้นะครับชัดเจนนะครับถึงแม้มีแสงตกกระทบใส่คราวนี้เรามาดูภายนอกนะครับเรามาดูภายในนะครับตัวภายในนะครับลักษณะการใช้งานจะเป็นลักษณะของทัชสไลด์นะครับโดยฟังก์ชันก็มีมาครบนะครับสำหรับรถมีระดับอย่าง Prius นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะครับ จี พี เอส ที่ให้มานะครับซึ่ง ทาง zulex ก็เลือกของ SpeedNavi ให้เช่นเคยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของตัว ความบันเทิงนะครับก็จะมีเรื่องของ ดี วี ดี นะครับ ยู เอส บี เอส ดี card ซึ่งให้มาครบ นะครับก็สามารถเล่นนะครับระหว่างขับขี่ได้ ซึ่งทำให้ผู้ที่เดินทางไปด้วยนะครับหรือคนในครอบครัวก็มีความสุข คราวนี้ในส่วนของบลูทูธก็มีมาให้ด้วยนะครับก็มีลักษณะของการนะครับ จดจำโทรศัพท์มือถือได้มากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งกดโทรออกจากหน้าจอได้โดยตรง แล้วก็สามารถที่จะเล่นเพลงจากโทรศัพท์มือถือผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแต่หลายท่านมองตรงนี้ครับแล้วสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมี เอ็ม พี ห้า ขึ้นมา เอ็ม พี ห้า นะครับเป็นฟังก์ชันเสริมของเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้ตัวเครื่องนะครับอ่าน ยู เอส บี ได้นะครับและสามารถอ่านฮาร์ดดิสก์ได้นั่นเอง นะครับโดยสามารถต่อเข้าไปที่พอร์ตด้านหน้านะครับก็สามารถเล่นฮาร์ดดิสก์ได้ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ทาง zulex นิยมใส่มาให้นะครับก็คือเรื่องของ Virtual Disk นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่แผ่น ซี ดี Audio นะครับไว้ในตัวเครื่องแล้วก็ทำการบันทึกนะครับเสียง ให้อยู่ในแผ่นดิสก์ที่เป็นดิสก์จำลองที่อยู่ภายในตัวเครื่องนั่นเองนะครับเพื่ออย่างที่บอกครับเราสามารถถนอมแผ่น ซี ดี เพลงเราได้นะครับก็เลือกบันทึกได้ครับแล้วก็เลือกลบได้ในรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดหกแผ่น นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูถัดไปนะครับก็คือเรื่องของเจ้าตัวฟังก์ชันนะครับที่อย่างที่บอกนะครับ ตัวมันสามารถมีฟังก์ชัน เอ วี in ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีฟังก์ชันด้านการตั้งค่านะครับค่อนข้างครอบคลุมนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ทุกแบบนะครับตามความต้องการอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับเพราะตัวโดยโดยตัวผมเองก็ใช้เจ้าตัวเครื่องเสียงที่มีรุ่นนี้เหมือนกันนะครับก็คือตัวหน้าเมนูตัวนี้เหมือนกันอยู่ใน Civic นะครับจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับก็คือในตัวหน้าจอนะครับบางท่านที่ไม่มีการต่อจอหัวหมอนเพิ่มนะครับบางครั้งเราก็ขับคนเดียวนะครับบางทีถ้าไม่ได้มีครอบครัวซึ่งถ้ามีครอบครัวก็สามารถติดจอหัวหมอนนะครับแล้วก็แบ่งระบบกันดูได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับที่ผมชื่นชอบก็คือมีฟังก์ชันนี้ครับ PiP ครับผมสามารถตั้ง PiP ฟังก์ชัน นะครับให้ทำงานควบคู่ไปกับฟังก์ชัน จี พี เอส ได้ จะเห็นว่านะครับโดยตัวหน้าจอนะครับจะถูกแบ่งเป็นจอเล็กๆอีกจอหนึ่งนะครับซึ่งโดยตัวหน้าจอพื้นหลังนะครับจะเป็นเรื่องของนะครับเป็นเรื่องของระบบนำทาง นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นจอเล็กๆนะครับสำหรับเราเอาไว้ดูภาพยนตร์นะครับหรือว่าเราเปิดคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับระหว่างการขับขี่นะครับโดยการที่มันจะแชร์หน้าจอโดยหน้าจอเดียวกัน และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของหลายๆฟังก์ชันสำหรับเครื่องเสียง Prius ของทาง zulex นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายของรายการครับเรามีคำถามครับ โอ้คำถามนี้น่าจะมาจากหน้าม้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคำถามถัดไปดีกว่าครับ ครับสำหรับเครื่องเสียงของ Vigo กับ Revo นะครับจะแตกต่างกันนะครับของ Revo ที่เป็นรถตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็จะต้องใช้เครื่องเสียงสำหรับ Revo โดยตรงนะครับส่วน Vigo นะครับด้วยตัว Vigo เองตัวรถเองมีสองแบบนะครับ สามารถใส่ได้หนึ่งนะครับเป็นตัว เครื่องเสียงนะครับ Toyota Universal นะครับซึ่งจะเป็น Toyota ที่กว้างกว่าเครื่องเสียงเจ็ดนิ้วทั่วไป นะครับแล้วก็จะมีรุ่นของ zulex ที่เป็น Vigo โดยตรงนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับตัวหน้ามันจะเป็นสีทองทองนะครับจะกว้างกว่า Toyota Universal อีกนะครับซึ่งการเลือกใช้นะครับทั้ง Revo และ Vigo ก็จะแตกต่างกันครับ Revo ก็จะใช้รุ่นของ Revo โดยตรงนะครับซึ่งมีหน้าจออยู่ประมาณเก้านิ้วนะครับของทาง zulex ส่วน Vigo นะครับมันก็จะแบ่งเป็นรุ่น สามพัน กับ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับ สามจุดศูนย์ กับ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับก็ต้องใช้ตัวเครื่องเสียงสำหรับ Vigo โดยตรงนะครับส่วน สองจุดเจ็ด กับ สองจุดห้า นะครับมันก็จะมีเครื่องเสียงที่เป็น Toyota Universal นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของรถครับ สำหรับคิวติดตั้งกับทางบริษัท zulex นะครับหรือทาง dealer นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับซึ่งสามารถจองได้ไม่นานครับเพราะว่าเนื่องจากโดยทีมงานของทางบริษัทและก็ตัวแทนจำหน่ายเรานะครับมีทีมช่างติดตั้งที่มีคุณภาพแล้วก็หลายคนด้วยครับเพราะฉะนั้นสามารถโทรเข้ามาจองได้เลยครับ ครับสุดท้ายนะครับใครที่มีคำถามก็สามารถเข้ามาฝากคำถามได้นะครับที่แฟนเพจของ zulex นะครับซึ่งสามารถฝากคำถามได้ทั้งคำถามของตัวทาง zulex เองหรือทางเครื่องเสียงทั่วไปนะครับซึ่งเรามีทีมงานนะครับแล้วก็ทีม engineer ที่จะตอบคำถามท่านนะครับ ตามสไตล์นะครับ zulex Perfectly Match Your Car ครับ